มาถึงปั๊มที่2แล้วพาเมียมาเช็คอินเมียเดินไปเลย เมียบรรยากาศดีๆนะเมีย เดินไปเลยลูกระวังตกน้ำนะ ระวังตกน้ำนะ โอ้ยทุกคนที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีอาฟินนะเนี่ยมีอาฟินนะเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวหน้าหนาวอ่ะเขาก็จะปลูกดอกทานตะวันเนี่ยสวย บรรยากาศดีอันนี้อยู่สระบุรีนะจ๊ะ ตรงนี้ปั๊มนี้เพื่อนๆน่าจะถ้าขึ้นอีสานนะน่าจะทุกคนน่าจะรู้จักนะ ปั๊มปตท. แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอน เดี๋ยวให้มีอาเดินก่อน เดี๋ยวตกหลุมนะ เดินวนไปวนมาอย่างนี้แหละ ไปเช็คอินแล้วทุกคนจะเช็คอินละใกล้ละ เอาเร็วๆเอาเร็วๆลูกเอาเร็วๆฮ่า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  เอาเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ โอ้ยชุดนอนก็เขียวยาก็เขียว หาพิกัดเลย หาพิกัดเลยเลย เอาแล้วทุกคนได้พิกัดแล้วเย่เย่เนี่ยรอมานานรอทั้งวันเนี่ย รอทั้งวันเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บ ถ้าน้องเช็คอินเสร็จแล้วเราต้องเก็บทองคำนะคะไปทิ้งชักโครกให้เรียบร้อยนะคะทุกคน โอเคสบายใจเดี๋ยวขึ้นรถต่อจ้า เนี่ยจะให้ดูรองเท้า เพิ่งซื้อมาเนี่ยอย่าเดินไปไกล รองเท้าแตะแฟชั่นหูหนีบของบาจานะคะ สีน้ำตาลอันนี้เบอร์38ดีไซน์เรียบ เก๋ แล้วก็ดูดีมากนี่นะคะ เอาเดินมาทำไมแม่อัดคลิปอยู่ อย่าขยับไป อีกขยับไปแม่ นี่นะคะทุกคน นี่เห็นไหม จะมีความเรียบ ตรงเนี้ยไม่กัดเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็ไม่กัด นี่ตรงนี้ก็ไม่กัด นะแล้วตอนแรกอ่ะซื้อมากะว่าตรงนี้ต้องหนีบฉันแน่ต้องกัดฉันแน่เฮ้ยแกปรากฏว่ามันไม่กัดเว้ยเนี่ย มันดีมากอ่ะ เออเขาทำดีอ่ะมันนิ่มด้วยนะ เนี่ยมันนิ่ม แล้วก็ มันดูแบบแน่นอะดูแน่นมาก เนี่ยไม่มีตำหนิเลยอ่ะ งานเขาแบบ cutting รองเท้าอ่ะดูดีมากแล้วใส่แล้วมันก็สวย มีสองสีนะคะไปดูกันได้เลยนี่ อันนี้เป็นเบอร์38นะ ใส่ลำลองเบาๆเก๋ๆอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม สวยเลยจ้าเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ เห็นไหม ใส่แล้วเท้าขาว มันพอดี เราใส่เบอร์38นะทุกคน ดีมากอ่ะชอบ เท้าขาวเลย ไหนมีอาย่าอยู่ไหน เป็นไงอื้อเสร็จแล้วสบายใจ ไปนั่งเล่นไป
โอ้ยมีอา เห็นหมอกครั้งแรกในรอบจะปีหนึ่งโอ้ยสวยอยู่นะ
รอในรถนะ แม่ทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะนั่งรอดีๆนะ